เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota สามห่วงทนหายห่วงครับ เครื่อง 4A 1600 cc สีสันเดิมๆบางๆครับยังเงางามยังสวย ภายในสะอาดแอร์เย็นรถขับทางไกลได้สบาย ภาษี 67 นะครับ ตุลา 67 ภาษียังไม่ขาดเล่มเอกสารชุดโอนครบๆโดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับ ประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะฝ้าเพดาน เบาะหลังไม่ขาดครับเบาะผ้าเดิมๆฟูๆเป็นเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า ภายนอกก็เดิมๆครับพร้อมเอาไปขี่กันแดดกันฝน เดินทางไกลได้สบาย ราคามอไซค์ครับ 33,000 บาทเท่านั้นเอง กันแดดกันฝนครับ เล่มชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่ที่ปากเกร็ดนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สนใจติดต่อนัดหมายเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ